สู่ดินแดนแห่งธรรมชาติ เกษตรกรรม วัฒนธรรมอันดี ชุมชนที่มีวิถีชีวิตแบบพอเพียง ที่นี่บึงนาเลียงถิ่นคนดี มากมีกลุ่มอาชีพเสือกก โคกโศกเหมือนแอ่ลือนาม โบสถ์มุจลินทารามลือไกล ตำบลบึงนาเลียงตั้งอยู่ห่างจากตัวอำเภอ 4 กิโลเมตร ห่างจากตัวจังหวัดกาฬสินธุ์ 42 กิโลเมตร มีเนื้อที่รวมทั้งสิ้น 17,385 ไร่ หรือประมาณ 27 ตารางกิโลเมตร บึงนาเลียงมีสภาพภูมิประเทศเป็นที่ราบสูง พื้นที่ส่วนใหญ่ทำการเกษตร ตำบลบึงนาเลียงมีจำนวนประชากรทั้งสิ้น 3,904 คน แบ่งเป็นชาย 1,907 คน แบ่งเป็นหญิง 1,997 คน อาชีพส่วนใหญ่ประกอบอาชีพเกษตรกรรมและค้าขาย
สวัสดีครับ ผมนายมงคลภูบุตรนายกองค์การบริหารส่วนตำบลบึงนาเรียง ซึ่งมีนโยบายที่จะนำนโยบายต่างๆ มาพัฒนาให้ชาวตำบลนาเรียง ได้มีความเจริญก้าวหน้า มีความพัฒนาอย่างยั่งยืนนะครับ
ผลการขับเคลื่อนตำบลเข้มแข็ง ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ประจำปีงบประมาณ พุทธศักราช 2567 ตำบลบึงนาเรียง อำเภอห้วยเม็ก จังหวัดกาฬสินธุ์ มิติด้านความมั่นคง 1. ด้านความมั่นคงทางอาหาร มีแหล่งอาหารที่เพียงพอ ตำบลบึงนาเรียง มี 7 หมู่บ้าน 863 ครัวเรือน ทุกครัวเรือนน้อมนำแนวพระราชดำริ ปลูกผักสวนครัว เพื่อสร้างความมั่นคงทางอาหาร 2. ด้านความมั่นคงในชีวิต การมีอาชีพและรายได้ ทุกคนมีอาชีพและมีรายได้ทั้งหมด การเก็บออมเงิน ทุกครัวเรือนมีการเก็บออมเงินโดยวิธีต่างๆ เช่น ออมเงินกับกลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิต กองทุนฌาปนกิจสงเคราะห์ ออมวันละบาท เป็นต้น ด้านความสามัคคีปรองดอง ในรอบ1ปี ตำบลบึงนาเรียง มีการจัดกิจกรรมเพื่อสาธารณประโยชน์ของชุมชน เป็นประจำทุกหมู่บ้าน ทุกเดือน ไม่ต่ำกว่า 12 ครั้ง เช่น การทำกิจกรรมวันพัฒนา หรือกิจกรรมจิตอาสา ด้านการยึดหลักประชาธิปไตย ตำบลบึงนาเรียง มีการส่งเสริมวิถีประชาธิปไตย และให้ประชาชนได้มีส่วนร่วมในกิจกรรมสาธารณะต่างๆ ประชาชนได้มีส่วนร่วมในการร่วมคิด ร่วมทำ ร่วมตัดสินใจ ในการบริหารจัดการชุมชนในทุกๆกิจกรรม ด้านการปลอดอบายมุขและปลอดยาเสพติด มีกิจกรรมรณรงค์ส่งเสริม การลด ละ เลิกอบายมุข เช่น มีกิจกรรมกีฬาต้านยาเสพติด การฝึกอบรมให้ความรู้ การป้องกัน และแก้ไขปัญหายาเสพติด ภายใต้โครงการกองทุนแม่ของแผ่นดิน และมีการจัดตั้งกองทุนแก้ไขปัญหายาเสพติดครบทุกหมู่บ้าน มิติด้านความมั่งคั่ง 1. ด้านการสร้างโอกาสและลดความเหลื่อมล้ำทางสังคม มีการวิเคราะห์ปัญหาความยากจนในหมู่บ้าน ตำบล แยกแยะปัญหา ความต้องการ และการวางแผนแก้ไขปัญหาที่ตรงจุด ข้อมูลการดำเนินงาน การขจัดความยากจน และการพัฒนาคนทุกช่วงวัยอย่างยั่งยืน ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ตำบลบึงนาเรียง พบว่ามีครัวเรือนที่มีสภาพปัญหา 39 ครัวเรือน แยกเป็น ประเภทสงเคราะห์ 17 ครัวเรือน ประเภทพัฒนาได้ 22 ครัวเรือน มีกิจกรรมที่มีการบูรณาการความร่วมมือจากภาคส่วนที่เกี่ยวข้อง เพื่อขจัดปัญหาความยากจน ลดความเหลื่อมล้ำ ตามสภาพปัญหา และความต้องการของกลุ่มเป้าหมาย ครอบคลุมทุกมิติดังนี้ กิจกรรมให้คำแนะนำการจัดบ้านเรือนให้เรียบร้อย สะอาด ถูกสุขลักษณะ กิจกรรมปรับปรุงซ่อมแซมบ้าน กิจกรรมเยี่ยมบ้านและแนะแนวทางการศึกษา กิจกรรมส่งเสริมการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง กิจกรรมสงเคราะห์ มอบสิ่งของอุปโภคบริโภค กิจกรรมส่งเสริมด้านอาชีพ กิจกรรมปลูกผักสวนครัว เพื่อสร้างความมั่นคงทางอาหาร และกิจกรรมส่งเสริมการออม ทีมพี่เลี้ยงมีการลงพื้นที่ตรวจเยี่ยม ติดตาม สอบถามปัญหา และความต้องการ และให้คำแนะนำเกี่ยวกับการดำเนินชีวิตทุกระยะ อย่างน้อยเดือนละครั้ง 2. ด้านแหล่งทุนชุมชน ตำบลบึงนาเรียง มีกองทุนชุมชนที่มีการบริหารจัดการกองทุนตามหลักธรรมาภิบาล ดังนี้ 1. กลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิตจำนวน 6 กลุ่ม 2. โครงการแก้ไขปัญหาความยากจน กขคจ จำนวน 3 หมู่บ้าน โดยมีกิจกรรมเพื่อสาธารณประโยชน์ เพื่อสมาชิกและชุมชน ดังนี้ ให้ทุนการศึกษาสำหรับบุตรสมาชิกที่เรียนดี การช่วยเหลือสมาชิกที่เจ็บป่วย การช่วยเหลือครอบครัวสมาชิกที่เสียชีวิต กิจกรรมสาธารณประโยชน์ในชุมชน ด้านเศรษฐกิจชุมชนเข้มแข็ง ตำบลบึงนาเรียง มีกลุ่มผู้ผลิต ผู้ประกอบการโอท็อปที่โดดเด่น ได้แก่ กลุ่มถั่วตัดน้อยนางนวล กลุ่มปลาส้มบ้านยางเนียม กลุ่มทอเสื่อกกบ้านหนองแสง มิติด้านความยั่งยืน 1. ด้านการน้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงสู่การปฏิบัติ ดังนี้ กิจกรรมพัฒนาศูนย์เรียนรู้ทฤษฎีใหม่โคกหนองนา กิจกรรมออมมือสามัคคี กิจกรรมพื้นที่ชีวิตเศรษฐกิจสร้างสรรค์ในหมู่บ้านกองทุนแม่ของแผ่นดิน 2. ด้านการรักษาทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม มีการจัดกิจกรรมด้านการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ได้แก่ กิจกรรมปลูกป่าเฉลิมพระเกียรติ เนื่องในวันสำคัญต่างๆ กิจกรรมปลูกไม้ผล พืชผักสวนครัว ในพื้นที่สาธารณะ เพื่อเป็นแหล่งอาหารในชุมชน การบริหารจัดการขยะมูลฝอย ตำบลบึงนาเรียง มีจำนวนครัวเรือนที่มีการจัดการขยะมูลฝอยอย่างถูกวิธี คือ การคัดแยกขยะและใช้ประโยชน์ขยะมูลฝอยชุมชน และเข้าร่วมโครงการ ถังขยะเปียก ลดโลกร้อน 100% ของจำนวนครัวเรือนทั้งหมดในตำบล 3. ด้านการส่งเสริมการเรียนรู้เพื่อการพึ่งพาตนเอง มีการรวบรวมองค์ความรู้และภูมิปัญญาท้องถิ่น เช่น การทอเสื่อกก การทำขนมถั่วตัด การแปรรูปอาหาร 4. ด้านการสร้างเครือข่ายภาคีการพัฒนา มีการเชื่อมโยงเครือข่ายต่างๆ เพื่อสร้างความร่วมมือในการพัฒนาชุมชน มีกิจกรรมการแลกเปลี่ยน ช่วยเหลือ แบ่งปัน ระหว่างเครือข่าย เช่น เครือข่ายโคกหนองนาโมเดล โดยได้ดำเนินการกิจกรรมเอามื้อสามัคคี เครือข่ายกองทุนแม่ของแผ่นดิน โดยได้จัดกิจกรรมอบรมให้ความรู้ การป้องกัน และแก้ไขปัญหายาเสพติด รวมถึงการระดมทุน เพื่อจัดตั้งกองทุนแก้ไขปัญหายาเสพติดสำหรับหมู่บ้านที่ยังไม่มีกองทุนแม่ของแผ่นดิน การพัฒนาหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียง บ้านน้อยนางนวล หมู่ที่ 1 ตำบลบึงนาเรียง ส่งเสริมให้ประชาชนในหมู่บ้าน น้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง สู่การปฏิบัติจนเป็นวิถี ดังนี้ การสร้างความมั่นคงทางอาหาร ทุกครัวเรือนมีการปลูกพืชผักสวนครัว เพื่อใช้ประกอบอาหาร เพื่อลดค่าใช้จ่ายประจำวัน ตามสภาพพื้นที่ของครัวเรือน การสร้างสิ่งแวดล้อมให้ยั่งยืน ทุกครัวเรือนมีการบริหารจัดการขยะ ลดการใช้ผลิตภัณฑ์ที่สร้างขยะ มีการคัดแยกขยะ นำกลับมาใช้ซ้ำ หมักขยะเปียกเพื่อเป็นปุ๋ย หรือถังขยะเปียกลดโลกร้อน การสร้างภูมิคุ้มกันทางสังคม ทุกครัวเรือนปฏิบัติศาสนกิจ พิธี และความเชื่อเป็นประจำทุกวันพระ มีการร่วมกิจกรรมบำเพ็ญสาธารณประโยชน์ด้วยจิตอาสา ประชาชนมีการออกกำลังกาย ส่งเสริมสุขภาพให้แข็งแรง ระบบบริหารจัดการชุมชนเข้มแข็งและพึ่งตนเองได้ บ้านน้อยนางนวล มีคณะกรรมการหมู่บ้าน คณะกรรมการกลุ่มองค์กรที่เข้มแข็ง เป็นกลไกสำคัญขับเคลื่อนการบริหารจัดการชุมชน ปฏิบัติตามบทบาทหน้าที่ได้เต็มศักยภาพ มีผลการดำเนินงาน ด้านการบริหารจัดการชุมชนเป็นที่ยอมรับ ชาวบ้านปฏิบัติตามกฎระเบียบของหมู่บ้าน ยึดถือหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง เป็นรากฐานในการดำเนินชีวิต ศรัทธาและยึดมั่นในหลักสถาบันชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ มีความรักสามัคคีเอื้ออาทรซึ่งกันและกัน ชาวบ้านส่วนใหญ่ได้มีส่วนร่วมในการร่วมคิด ร่วมทำ ร่วมตัดสินใจ ในการบริหารจัดการชุมชนในทุกๆกิจกรรม มีการพัฒนาหมู่บ้านด้วยหลักพัฒนา4ด้าน 1. ด้านการพัฒนาคนด้วยค่านิยมชุมชน 6 ประการ ได้แก่ 1. ดำเนินชีวิตแบบเศรษฐกิจพอเพียง 2. ขยัน ประหยัด เก็บออม 3. พึ่งพาตนเองก่อนคิดพึ่งคนอื่น 4. มีความสามัคคีช่วยเหลือเกื้อกูลกัน 5. มีระเบียบวินัยและเคารพกฎหมาย และ 6. ลดละเลิกอบายมุข 2. ด้านการพัฒนาพื้นที่ การจัดการชุมชนให้มีสิ่งแวดล้อมที่ดี มีการรณรงค์ให้ความรู้แก่คนในหมู่บ้าน ในการอนุรักษ์และใช้ทรัพยากรธรรมชาติที่มีอยู่อย่างจำกัดให้เกิดประโยชน์สูงสุดต่อคนในชุมชน ส่งเสริมชุมชนให้เกิด 5 ปลอด ได้แก่ ปลอดยาเสพติด ปลอดมลพิษ ปลอดซื้อสิทธิ์ขายเสียง ปลอดติดอบายมุข และปลอดภัยในชีวิต 3. ด้านการพัฒนาผลิตภัณฑ์ การสืบทอดภูมิปัญญาท้องถิ่น ในการทอเสื่อกก การทำขนมถั่วตัด การแปรรูปอาหาร การทำปลาส้ม การทำปลาแห้ง เป็นต้น จัดตั้งกลุ่มอาชีพ ส่งเสริมให้ประชาชนรวมกลุ่มอาชีพ ประกอบอาชีพเสริม และเป็นสมาชิกกลุ่มต่างๆในชุมชน 4. ด้านการวางแผน มีการจัดทำเวทีประชาคม ในการจัดทำแผนชุมชน โดยใช้ข้อมูลความจำเป็นพื้นฐานจปท.และข้อมูลกชช.2 ค เป็นข้อมูลในการวิเคราะห์ชุมชน เพื่อกำหนดกิจกรรมในการแก้ไขปัญหาและความต้องการของชุมชน มีโครงการกิจกรรมริเริ่มสร้างสรรค์ หรือเป็นนวัตกรรมในการพัฒนาหมู่บ้าน โดยเกิดจากการมีส่วนร่วมของประชาชนในหมู่บ้าน ได้แก่ โครงการพื้นที่ชีวิตเศรษฐกิจสร้างสรรค์ ปลูกผักแปลงรวม ในพื้นที่สาธารณประโยชน์ของหมู่บ้าน บ้านน้อยนางนวลหมู่ที่ 1 เพื่อแบ่งปันให้คนในชุมชนได้บริโภคร่วมกัน